ฮัลโหลครับอ้ายครับ อันเงินที่อ้ายยืมไปห้าพันนะครับสิได้คืนยามใดน้อครับ ผมท่าอยู่เด้อครับ
เงินห้าพันติน้อง เฮ้ยเงินคือบ่หลายแท้แป๊บหนึงนะน้อง เอาจังซี่ซะเงินอ้ายก็บ่หลายดอก เอาจักพันซะเนาะ งวดหน้าอ้ายว่าสิให้เบิดอ้ายขอสาบานเลย เพราะว่าข้าวแลงก็จักสิกินกับหยัง
ฮ้วยอ้าย เจ้าเลื่อนข้อยมาหลายรอบแล้วเดะนี่ แล้วพอสิคืนเป็นหยังคือคืนทีละนิดทีละหน่อยจั่งซี้คือบ่คืนให้มันเบิดเที่ยเดียวเลยล่ะเนี่ย มันเป็นจั่งใดเนี่ย โอ้ยเนาะ
โอ้ยเหลือจนอ้ายแหน่ล่ะ รอบหน้านี่ติอ้ายให้เบิดเลยอ้ายก็บ่มีรอบนี้ อ้ายก็จำใจอีหลีที่ว่าเหลือตนอ้ายซะเนาะ
เอ้ยเนาะ เอาเอาเอา พันหนึ่งก็พันหนึ่ง รอบหน้าเด้อ จ่ายให้มันครบเด้ออ้ายเด้อ ครับ เอ่อ รบกวนโอนเงินที่เหลือให้แหน่ครับ ครับผม
เอ้า เรื่องเงินติน้อง จะว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะน้อง อ้ายก็อยากให้อยู่ดอกอ้ายก็บ่มี เอาจักเจ็ดร้อยซะเนาะ อีหลีเดะนี่อ้ายก็เบิดเนื้อเบิดตัวล่ะเหลืออยู่เจ็ดร้อยนี่ล่ะซอยอ้ายซะก่อนเนาะ
มันเป็นหยังอีกเดี๋ยวนี้ ฮะ เจ้าคือว่าสิให้ข้อยเบิดรอบนี้น่ะ ยังมาต่อข้อยอีกเจ็ดร้อยอะนะ จากพันหนึ่งอะนะ โอ้ยเนาะ ข้อยงึดนำเจ้าอีหลีเดะ ปวดหัวนำอีหลีเดะนี่
อ้ายขอโทษหลายๆรอบหน้าอ้ายให้อีหลี เบิดเลย อ้ายขออ้ายของวดนี้ เบิดเลยรอบหน้า เดี๋ยวน้องเด้อเด้อเด้อขอกันขอกัน ส่ำนี้ล่ะ
ข้อยใจดีกับเจ้ามาหลายเทื่อแล้วเดะนี่ จักสิว่าจั่งใดเว้ย เอาเอา รอบหน้าเด้ออ้ายเด้อ จ่ายให้มันครบเด้อครับ บ่แม่นจ่ายทีละนิดทีละหน่อยจั่งซั้นจั่งซี้ จ่ายจ่ายทีเดียวไปเลยครับ เดี๋ยวมันสิลืม โอ้ย ฮัลโหลครับอ้ายครับ อั่นเงินที่เหลือสามพันสาม คืนคืนให้ผมได้มื้อนี้บ่ครับ โอน อ้ายบอกว่ามื้อนี้ว่าสิโอนให้เบิดเลย รบกวนโอนให้ผมแหน่เด้อครับ
มันหยังก็น้อง เหลือสามพันสามบ่ติ อ้ายว่าเหลือสองพันห้าบ่แม่นแต่เดี๋ยวนี้
อิหยังอ้าย สามพันสามครับ ผมเช็กตลอดครับผม คือเว้าแนวนี้น้อครับ
อ้ายจำได้อีหลีเด้เหลือสองพันห้าห้วย เสียอ้ายโลด อ้ายบ่ตัวดอกเหลือสองพันห้าอีหลีเด้เดี๋ยวนี้
สามพันสามครับ
โอ้ยสองพันห้า
สามพันสามยังวะ
ได้ก็จังได้ก็สองพันห้า
สามพันสาม
สองพันห้า
เออ สองพันห้ากับสองพันห้า
สามพันสามก็สามพันสาม
ฮะ เจ้าสิตลกไปฮอดใดนี่ฮึ ฟ้าวหามาคืนข้อยเด้อ ข้อยจำเป็นอีหลี ส่ำนี้ล่ะ โอ้ย ปวดหัวนำเจ้าอีหลี โอ้ย มันคือเป็นจั่งซี้น้อบัดนี้น้อ ทวงก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก เลื่อนมื้อนั้นมื้อนี้ บ่มีเงิน พอมื้อสิคืน มาทยอยจ่ายอีก จ่ายทีละนิดทีละหน่อย เราก็ให้ทยอยจ่าย พอจ่ายปั๊บ จ่ายเล็กเล็กน้อย เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ ลืมว่าจ่ายไปเท่าใดแล้ว เรียบร้อยบ่ครับ รักกันแพงกัน อย่ายืมเงินกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้นั้นคือผมเด้อครับ